วิธีการตั้งค่า Wi-Fi ให้เครื่อง H-Box หลังติดตั้งเครื่อง H-Box แล้ว ให้คุณทำการตั้งค่า Wi-Fi ทีละเครื่องโดยทำครั้งแรกครั้งเดียว ขั้นตอนแรกให้เสียบคีย์การ์ดใช้ไฟฟ้าในห้องพัก ขั้นตอนนี้แนะนำให้เสียบบัตรทำทีละห้อง สังเกตที่เครื่อง H-Box จะมีไฟสีฟ้ากระพริบ ให้นำมือถือหรือแท็บเล็ตไปชิดกับตัวเครื่อง H-Box ให้มือถืออยู่ติดกับตัวเครื่องหรือระยะห่างไม่ควรเกิน สิบเซนติเมตร จากนั้นไปที่เมนูตั้งค่าบนมือถือ และไปที่เมนู Wi-Fi จะมี Wi-Fi ที่ขึ้นต้นด้วย H-Box ปรากฏขึ้นมา คลิกเลือก Wi-Fi นั้น หากมีถามรหัสผ่านให้ใส่เลข หนึ่งถึงเก้า รอสักพักจะมีหน้าจอแสดงขึ้นมา ให้กดเลือกภาษาไทย จากนั้นเลือกตั้งค่า จากด้านบนจะมีรายชื่อ Wi-Fi ที่ H-Box สแกนเจอ ให้เลือก Wi-Fi ของท่าน โดยความแรงของ Wi-Fi ควรอยู่ที่ สาม หรือ สี่ ขีด หากความแรง หนึ่งถึงสอง ขีดอาจจะทำให้การตั้งค่า Wi-Fi ไม่สำเร็จได้ หรือหากตั้งค่า Wi-Fi สำเร็จการใช้งานก็อาจจะไม่เสถียร แนะนำให้ทำการกระจาย Wi-Fi ก่อนเพื่อการใช้งาน H-Box อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เมื่อคลิกเลือกชื่อ Wi-Fi แล้วจากนั้นให้ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi นั้นลงไป ตรวจสอบ Username ว่าถูกต้องไหม ปกติทีมงาน H-Box จะใส่ Username มาให้ท่านอยู่แล้ว จึงไม่ต้องแก้ไขอะไร ถัดมาคือเบอร์ห้องพัก หากต้องการแก้เบอร์ห้องพักสามารถทำที่ขั้นตอนนี้ได้เลย เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึก จากนั้นรอสักพักจนกว่าหน้าจอนี้จะปิดไป หรือจนกว่าไฟสีฟ้าที่เครื่อง H-Box จะหยุดกระพริบ เมื่อเสร็จแล้วให้เปิดเว็บไซต์ ล็อกอินด้วย Username ของท่าน หน้าจอจะมีข้อความว่ามีหนึ่งห้องถูกใช้งานขณะนี้ ระบบอาจมีดีเลย์ประมาณ หนึ่งหรือ สอง นาที คลิกที่เลขหนึ่งเพื่อดูเบอร์ห้องพักได้ เสร็จวิธีตั้งค่า Wi-Fi